เสียงแรกจากป่า เฮ้ย เอ็งเคยเข้าป่าตอนกลางคืนไหมวะ กูไม่ได้พูดถึงเดินเที่ยวป่าเขาใหญ่นะไม่ใช่เดินตามทางมีไฟฟ้ามีป้ายบอก กูหมายถึงป่าลึกๆที่มีแต่เสียงจักจั่นเสียงใบไม้ไหวๆแล้วก็กลิ่นดินแฉะๆแบบ เหมือนมีใครนอนหมักอยู่ข้างล่างนั่นแหละ กูจะเล่าให้ฟังเรื่องของไผ่ไอ้หนุ่มบ้านนอกหน้าตาธรรมดาแต่ใจโลภแบบไม่ธรรมดา แม่งมีความฝันอยากรวยอยากซื้อกระบะมือสองใส่ล้อแม็กทองวิงวิงแล้วขับผ่านหน้าบ้านแฟนเก่าให้เธอเสียดายเล่น ความฝันมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ทางไปหาฝันของมันดันใช้เลื่อยยนต์ไงพวก วันนั้นมันมากับไอ้แหลมเพื่อนคู่ซีที่นิสัยก็พอๆกันคือตัดไม้ก่อนถามเจ้าที่ มันสองคนเอาเลื่อยขวานแล้วก็ข้าวเหนียวหมูแดดเดียวเข้าไปในป่าหลังเขา พวกมันบอกกันว่าเฮ้ย ป่านี่เคยมีคนเจอไม้พยุงต้นเบอเริ่มแค่ต้นเดียวก็ได้เงินเกือบแสน ได้ยินงี้ไผ่มันก็เบิกตากว้างยิ่งกว่าหมาตื่นแมวแทบจะวิ่งเข้าไปก่อนเลยซะอีก แต่ขอบอกนะป่าผืนนี้มันไม่ใช่ป่าธรรมดา คนแถวนี้เรียกกันว่าป่าดงผีซ่อน ถามว่าทำไมชื่อแบบนั้น กูก็ไม่รู้กูแค่รู้ว่าไม่มีใครกล้าเข้าตอนค่ำ แต่สองคนนั้นอะนะคิดว่าผีคงกลัวเสียงเลื่อย ตกเย็นพวกมันก่อกองไฟเล็กๆกลางลานป่า ไอ้แหลมมันย่างปลากระป๋องไม่ใช่ปลากระป๋องนะเว้ยมันเปิดกระป๋องเสร็จแล้วเอาไปย่างทั้งกระป๋องบอกว่าแบบนี้หอมกว่า ไผ่ก็นั่งกินไปขำไปด่าเพื่อนไปว่าเอ็งจะระเบิดป่าหรือวะ หลังจากอิ่มท้องเสียงป่าก็เริ่มแปลกๆจักจั่นที่เคยร้องก็เงียบลมก็หยุดไผ่เริ่มรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่จากหลังต้นไม้ใหญ่ที่มันหมายตาจะโค่นพรุ่งนี้ มันหันไปมองก็ไม่เห็นใครแต่มันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆเหมือนลมหายใจเปียกๆว่า อย่าแตะมันมันไม่ใช่ของมึง ไผ่สะดุ้ง หันไปทางไอ้แหลมมันก็นั่งเคี้ยวข้าวเหนียวอยู่เงยหน้ามาบอกว่า หือ เอ็งพูดไรนะ กูเปล่าพูดไผ่ตอบน้ำเสียงสั่นๆแต่พยายามทำใจดีสู้เสีย ไอ้แหลมหัวเราะเฮ้ยอย่าคิดมากเสียงลมหรือไม่ก็เสียงท้องเปล่าวะข้าวเหนียวกูหมดแล้วนะคืนนั้นไผ่นอนไม่หลับมันรู้สึกเหมือนมีเสียงใบไม้ไหวทั้งที่ไม่มีลม แล้วก็เสียงฝีเท้าช้าๆเหมือนคนเดินผ่านหน้าเต็นท์แต่เต็นท์มันไม่มีใคร เพราะพวกมันนอนกลางลานมีแค่ฟ้าดินแล้วก็ใจที่เริ่มไม่แน่น ไผ่หลับตาพร้อมคำว่าเอาวะเช้าค่อยว่ากัน แต่ตอนมันหลับไปนั่นแหละไผ่ฝันว่ามันเดินเข้าป่าคนเดียว ในฝันต้นไม้ทุกต้นเหมือนขยับได้ใบไม้เหมือนตามัน แล้วก็มีเงาดำๆคนตัวสูงผอมยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มันตั้งใจจะตัด เงานั้นยิ้มแต่ไม่พูดอะไร แล้วอยู่ๆต้นไม้ข้างหลังมันก็หล่นลงมาใส่ไผ่แบบโครมม เสียงเหมือนฟ้าผ่า ไผ่สะดุ้งตื่นเหงื่อโชกตัวหายใจฟืดฟาดเหมือนวิ่งมาราธอน แต่พอมันลืมตา ต้นไม้ใหญ่ที่มันหมายตาเมื่อวานล้มลงแล้ว ทั้งที่ไม่มีใครแต่มัน เช้าวันต่อมา ไผ่กับไอ้แหลมเดินกลับมาหมู่บ้าน ก็ว่าจะมาเอาเลื่อยอีกตัว แล้วก็ถามหาเบียร์เย็นๆแก้เหนื่อยหน่อย พอให้ลืมเรื่องเมื่อคืน แต่พอถึงหน้าวัดปรากฏว่าพระเฒ่าบุญกับเณรเดินมาจนคนไม่แน่ใจว่าเป็นพระหรือผี แกนั่งอยู่ใต้ต้นโพเหมือนรู้ว่ามันจะมา แกมองหน้าไผ่แล้วพูดเสียงเบาๆว่า เอ็งไปตัดต้นไม้ต้นนั้นมาหรือ ไผ่สะดุ้งใจมันวิววิวออกยังไม่ได้ตัดนะพ่อแค่มองมองไว้ก่อน เฒ่าบุญหัวเราะหึ ฮ่าฮ่าเหมือนต้นนี้ล้มเองใช่ไหม ทั้งที่ไม่มีลมไม่มีมือใครไปโดน เออพ่อรู้ได้ไง มันล้มเพราะเขาไม่อยากให้เอ็งตัด ไม่ใช่เพราะโชคดี เขาคือใครอะพ่อ ก็คนที่อยู่ในต้นไม้นั่นแหละ คำพูดของเฒ่าบุญมันวนอยู่ในหัวไผ่ทั้งวัน แต่พอตกเย็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อลุงสงมาหาบอกว่า เฮ้ยไผ่เอ็งอยากได้เงินไวไหมมีคนสั่งไม้พยุงไว้ถ้าหามาให้ได้เอ็งรับไปเต็มเต็ม50,000แม่พอได้ยินคำว่า50,000ไผ่มันลืมผีหมดลืมแม้กระทั่งคำเตือนของพระ มันตบไหล่ไอ้แหลมแล้วบอกว่าคืนนี้ลุย มันสองคนขนเลื่อยยนต์น้ำมันขวดใหญ่กับพวงมาลัยดอกไม้ไปไหว้เจ้าที่แบบงูงูปลาปลา คือไอ้แหลมน่ะมันบอกกรวดน้ำเผื่อด้วยนะเดี๋ยวผีหิว ไผ่ก็คำบอกเองนั่นแหละหิว คืนนั้นพวกมันเลื่อยไม้ทั้งคืนเสียงดังก้องไปทั่วป่า เสียงเลื่อยดังกว่าเสียงใจเต้นของมันเสียอีก แต่ทุกครั้งที่ฟันลงต้นไม้เสียงในหูไผ่ก็แปลกๆ เหมือนมีเสียงแหลมๆร้องให้เบาๆ แทรกมาในเสียงเครื่องยนต์ หลังจากตัดไม้ไปได้3 ต้น ไผ่กับแหลมก็ขนท่อนไม้มากองไว้ริมลำห้วย มันก็ว่าจะลากกลับพรุ่งนี้ เพราะตอนนั้นเหนื่อยจัดจนจะหลับคาเลื่อยอยู่แล้ว คืนนั้นมันก่อไฟนอนเหมือนเดิม แต่คราวนี้ฟ้าไม่เหมือนเดิม พระจันทร์สีแดงๆเหมือนเลือด ลมแรงแต่ไม่มีเสียงใบไม้ แล้วอยู่ๆก็มีเสียงหวีดเบาๆลอยมาตามลม เจ็บ มันเจ็บ ไผ่สะดุ้งมองหน้าไอ้แหลม ไอ้นั่นหลับปุ๋ยเสียงกรนดังเหมือนเลื่อยตัวเอง มันเลยลุกเดินไปดูรอบๆคิดว่าอาจจะมีคนแอบมาแกล้ง แต่พอเดินถึงต้นไม้ที่มันตัดเมื่อตอนเย็น มันเห็นของบางอย่างวางอยู่ที่โคนต้น ผ้าสีแดงเก่าๆผูกไว้ที่ราก แล้วก็มีดอกไม้แห้งวางอยู่ แต่ตอนมันตัดมันไม่เห็นอะไรพวกนี้เลย เช้าขึ้นมาไผ่รีบปลุกไอ้แหลม เฮ้ยตื่น กูว่าต้นที่เราตัดเมื่อคืน มันมีของผูกไว้ ไอ้แหลมยังงัวเงียผูกอะไร ใครมันจะมาผูกกลางป่าวะ กูไม่รู้ แต่มันมีจริงผ้าสีแดงเหมือนผ้าสามสีแบบไหว้ศาลไง มันรีบพากันไปดู แต่ผ้าที่ว่านั่นหายไปแล้ว ไผ่เริ่มรู้สึกไม่ดี เอ็งว่ามันจะเป็นต้นที่เจ้าที่หวงป่าวะ ไอ้แหลมบอก เอาน่าถ้ามันไม่พอใจจริงๆเดี๋ยวมันก็ส่งสัญญาณมาเองแหละ แม่ ปากไอ้นี่แม่งน่าตบจริง ฮ่าฮ่า ไม่ถึงบ่ายวันนั้น ไอ้แหลมมันเป็นไข้ขึ้นสูงหนาวสั่น มือสั่น จนจับข้าวกินไม่ได้ แล้วมันก็พูดออกมาว่า เจ็บ มันเจ็บ เหมือนมีคนอยู่ในหัวกูเลยไผ่ หลังจากไอ้แหลมล้มป่วย ไผ่ก็รีบพามันกลับหมู่บ้าน หมออนามัยฉีดยาแล้วให้พารา บอกว่าแค่ไข้ธรรมดา แต่ไผ่รู้มันไม่ธรรมดา ไอ้แหลมเพ้อทั้งคืน บางทีตะโกนลั่น อย่ามายุ่ง อย่ามาแตะไม้ของข้า บางทีโหระเสียงหลอนๆเหมือนคนมีสองคนอยู่ในร่างเดียว ไผ่แม่งเริ่มกลัว แต่มันยังปากแข็ง เดี๋ยวมึงหาย เดี๋ยวเรากลับไปขนไม้ออกมาให้หมด พอพูดจบไฟในบ้านก็ดับพรึบ ทั้งที่บ้านอื่นไฟยังสว่างจ้า รุ่งเช้าไผ่ตื่นมา เจอรอยเท้าที่เลอะโคลนเต็มหน้าบ้าน ไม่ใช่รอยเท้าคน รอยมันใหญ่เหมือนเท้าช้างแต่มีแค่3 นิ้ว มันเริ่มหน้าซีด นี่มันอะไรวะ แต่ความโลภมันยังใหญ่กว่า ไผ่คว้าเป้คว้าเลื่อยแล้วเดินกลับเข้าป่า ไปคนเดียวอีกครั้ง เพราะอยากตัดไม้ที่เหลือออกมาก่อนที่ฝนจะตก กูจะทำให้มันจบๆ วันนี้เลยคอยดู มันพูดกับตัวเองเสียงแข็ง แต่พอถึงที่กองไม้กองนั้นไม้ทั้งหมดหายไป เหลือแต่รอยลากยาวๆ กับเศษไม้ที่เหมือนโดนขูดด้วยกรงเล็บ ไผ่ยืนนิ่ง รู้สึกเย็นวาบสันหลังขึ้นมาทันที แต่ทันใดนั้นเองก็มีเสียงเด็กหัวเราะจากบนต้นไม้ที่อยู่ข้างหลัง พี่พี่ไม่ฟังใช่ไหม เสียงเด็กพูด ทั้งที่ไม่มีใครให้เห็น ไผ่กวาดตามองรอบตัวเห็นเงาเล็กๆ นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งไม้สูง เด็กผู้ชายหน้าซีดผมยุ่ง ใส่เสื้อขาดขาด แต่ยิ้มปากกว้างเหมือนเจอเพื่อนเก่า พวกพี่ตัดไม้บ้านหนู บ้านของแม่หนูด้วย ตอนนี้แม่หนูร้องไห้ทุกวันเลยรู้ไหม แม่เองเป็นใคร ไผ่ถามเสียงสั่น แม่อยู่ในต้นไม้ แต่ตอนนี้แม่ไม่มีบ้านแล้ว เสียงเด็กเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเหมือนสะท้อนกลับจากทุกต้นไม้รอบตัว ไผ่หันหลังจะวิ่งแต่ขาก้าวไม่ออก เหมือนโดนรากไม้พันแน่นอยู่ใต้ดิน เฒ่าบุญมาเยือนบ้านไผ่ในเย็นวันเดียวกัน แกถือสายสิญจน์กับขันน้ำมนต์ เดินตรงเข้าบ้าน ไม่พูดพร่ำทำเพลง เด็กมันมาเตือนแล้ว ถ้าเอ็งยังไม่ฟัง คราวนี้ไม่ใช่แค่ป่วยแล้วนะ ไผ่นั่งก้มหน้าไม่พูดอะไร แกเทน้ำมนต์ใส่ตัวไผ่ แล้วก็พูดเบา ฮ่าฮ่าเจ้าป่าที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่น มีวิญญาณเฝ้าอยู่ วิญญาณที่เคยถูกคนตัดตายทั้งเป็น พอตายแล้วก็กลายเป็นของป่า ไผ่พูดเบาๆ กูขอโทษ กูไม่รู้จริงๆ คำว่าขอโทษมันไม่พอ ถ้าเอ็งไม่คืนสิ่งที่เอาไป ไผ่พยายามจะไปขุดไม้ที่เคยฝังไว้กลับมา แต่กลับไปที่เก่า ไม้ได้หายไปหมดหมด ไม่มีแม้แต่รอยขุด หรือกลิ่นน้ำมัน เหมือนป่ากลืนทุกอย่างกลับไปหมดแล้ว ไผ่ยืนงงๆ แล้วเจอเสื้อของไอ้แหลมแขวนอยู่บนกิ่งไม้สูง เปื้อนเลือดแห้ง หาหาทั้งที่ไอ้แหลมมันนอนป่วยอยู่ที่บ้าน มันรีบวิ่งกลับมาดูเพื่อน แต่ช้าไปแล้ว ไอ้แหลมไม่หายใจแล้ว